รู้ป่ะทำไมทองหายแล้วไม่ออกมาประกาศทันนี้ที่คนทั้งโลกบอกว่าแอนนาเนี่ยชีวิตแอนนาแม่งเป็นคอนเทนต์หมดเลย
อืม
เป็นคอนเทนต์มันได้ตังไงก็เอาไง
ใช่
แต่ทองหายอ่ะ
มันเป็นความน่าเชื่อถือเนาะ
ข้อหนึ่งนะ
อืม
วันนั้นคุณขายของอยู่ แล้วถ้าคุณมาประกาศว่าของมันหาย แล้วคนน่ะได้ของช้าความเชื่อใจจากไหนจะมาล่ะ คนเลิกซื้อแล้วนะ สอง สินค้ามีมูลค่าที่มันหายให้ตำรวจตามและไล่กล้องยังดีกว่าประกาศไล่คนมาแย่งกันฮะเคยเห็นเคยดูข่าวปะ
มันจับมือใครดมไม่ได้อยู่แล้วอะ
เคยดูข่าวที่ปลาหกบนไอ้ที่สะพานปะ
ไข่เคยผลไม้ผลไม้
อ่าใช่
แล้ว
ดีกว่า
อะ
มันมีผลไม้ชัดเจนมาก
ผลไม้หกบนสะพานปะคนรถขนผลไม้อะ คนไม่ได้มาช่วยนะคะคนมาแย่งค่ะ ฉันไม่ทำแบบนั้นค่ะเพราะว่าถ้าเราประกาศออกไป จบค่ะไม่ต้องเจอค่ะกูหายแน่นอนตลอดชีวิตค่ะ แล้วถามว่าทำไมเวลาผ่านไปตั้งนานแล้วเพิ่งมาพูด ก็มาพูดเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของการล้มของเรื่องนี้ไงของธุรกิจไง
อืมมันเป็นโดมิโนหนึ่งตัวเนาะมันเป็นจิ๊กซอว์หนึ่งตัวที่รู้สึกว่ามันขาดไป
คือวันนั้นน่ะตอนแถลงข่าวอะเรื่องนี้มันเป็นแค่เสี้ยวเดียวนะแต่พอเราพูดขึ้นมาปุ๊บมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยในหมู่นักข่าว
อ่ะพูดตรงๆนะมันไม่ make sense สำหรับเรานะถ้าเป็นคนนอกอ่ะก็ฟังแล้วมันไม่
แม่
make sense
อ่ะแม่ถามเลยไม่ make sense เรื่องแม่พูดมาตรงๆเดี๋ยวหนูจะเล่าให้ฟัง
อ่ะ สมมติว่าเราเป็นคนนอกเนี่ยเอาไว้ฉันพูดในฐานะคนนอกนะแต่ฉันน่ะรู้ฉันรู้ความจริงเพราะว่าตอนนั้นน่ะฉันน่ะไม่ได้อยู่กับหล่อนในวันที่เกิดปัญหาแต่วันที่หลังจากนั้นน่ะฉันรู้สึกเอ้ยทำไมมันต้องแบบเดินเข้าเดินออกที่สถานีตลอดเวลาวะอะไรเงี้ยเดี๋ยวไป
อ่ะ มีนักข่าวบอกฉันว่าฉันไม่ได้ไปสถานีตำรวจ
เออ ไป ไป
เธอทองหาย4 ล้านถ้ามึงไม่สถานีตำรวจมึงบ้ามึงเป็นบ้า
อืม
ใครบอกว่าไม่ไป
ใช่
ไปสอบปากคำด้วยค่ะ
ไป
ไปทุกวัน
ไปไปแต่พอเออรู้สึกว่าเรามันรู้สึกว่ามันไม่ค่อย make sense เพราะว่าหนึ่งทุกอย่างมันทำให้รู้สึกว่า เฮ้ยมันตั้ง4 ล้านหรอแต่เราเป็นแม่ค้าเราก็เข้าใจว่าฉันก็เป็นคนที่ส่งของตอนดึกอยู่ดีเพราะว่าหนึ่งไม่ต้องรอคิวนานรถไม่ติดไปสบายอ่ะเราก็รู้สึกว่า ทุกอย่างมันลงตัวไปหมดเลยอะตรงนั้นก็ไม่มีกล่องตรงนี้ก็ไม่มีกล่อง อืม
เมื่อกี้ถามบินร้านทอง
อ่ะ
พูดตรงๆนะ
มีตัวอย่างให้ดู
ถ้ามาหยิบมา
อืมแผ่นหนึ่ง
เอามาให้หมดเลย
อยู่ข้างบนแม่มันต้องไปค้น มันต้องเก็บไง
มันไม่เอกสารเธอ
นี่คือบินร้านทองขอปิดชื่อร้านแล้วกันโดนด่า
แม่นำพับเลยลูกพับพับพับ
นี่คือบินร้านทองค่ะให้ตำรวจค่ะ
อืม
ไม่โชว์ค่ะโชว์ไม่ได้ค่ะบางอย่างมันไม่สามารถเปิดเผยได้
อืม
ถามไปแล้วว่าไงมีหลักฐานไหมว่าซื้อทองที่ไหนมีค่ะ มีหลักฐานค่ะย้อนวันดูได้เลยค่ะว่าวันนั้นสั่งทอง4
อืม
ล้านแล้วเย็นวันนั้นก็ต้องสั่งทองใหม่ในราคาเท่าเดิม
เป็นทั้งหมด
ไปถามร้านทองได้เลยค่ะว่าพูดจริงหรือโกหก ถ้าโกหก จะเอาทัวร์เอาอะไรมาลงก็ลงจะจับติดคุกวันนี้จับได้เลยค่ะไม่โกหกค่ะ